ฟังความคิดเห็นของสวอังคณานีละไพจิตรนะครับว่าท่านจะมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของศพทหารกัมพูชาและการประชุม
ค่ะ อืม
จี บี ซี ที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียด้วยนะครับท่านผู้ชมครับคุณอังคณานีละไพจิตรนะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะอดีตประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาก็พูดถึงการประชุม จี บี ซี นะครับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เริ่มประชุมกันวันนี้นะครับบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายจะได้มีการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาฝ่ายไทยยึดหลักการระหว่างประเทศเป็นเรื่องน่ายกย่องดังนั้นก็อยากเรียกร้องให้กัมพูชาปฏิบัติตามข้อตกลงเหมือนกัน คุณอังคณาบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้คือข่าวปลอมที่ออกมาเยอะนะครับมีการยั่วยุกันอาจเป็นการแทรกแซงการหารือกันนะครับเมื่อถามว่าแม้กัมพูชาจะร่วมโต๊ะเจรจาแต่เหมือนมีนัยยะบางอย่างที่ไม่จริงใจกับไทยหรือไม่คุณอังคณาก็บอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมาเยอะมากสิ่งหนึ่งที่เราเจอคือการนำแท็กติกต่างๆมาใช้ที่ทุกฝ่ายเห็นกันอยู่นะครับและเชื่อว่าฝ่ายไทยคงจะต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือบนโต๊ะเจรจาเช่นกันอย่างเช่นเมื่อรับปากแล้วว่าจะหยุดยิงทำไมถึงละเมิดนะครับหรือยังมีระเบิดที่ตกอยู่กลางถนนดังนั้นกัมพูชาจำเป็นต้องยอมรับนะฮะข้อตกลงบนพื้นที่เจรจาเพราะมีสักขีพยานอย่างวันนี้ก็เป็นการประชุมนะฮะแบบไตรภาคีใช่ไหมโดยมีมาเลเซียด้วยนะครับเป็นคนกลางให้ไทยกับกัมพูชาได้พูดคุยกันตั้งแต่สิ่งสำคัญนะฮะเรื่องต่างๆรวมถึงเรื่องความจริงใจก็สำคัญไม่แพ้กันเอาฟังเสียงคุณอังคณาหน่อยนะครับ
คือกัมพูชาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะเขาเป็นประเทศที่ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มานะคะเขาผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมาเยอะมากเลยนะคะแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือเรื่องของแท็กติกต่างๆที่นำมาใช้เนี่ยแล้วก็คือความไม่ตรงไปตรงมานะคะที่ทุกฝ่ายเราก็เห็นได้อยู่นะคะตรงนี้เห็นเชื่อว่านะคะฝ่ายไทยเองก็คงที่จะต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา หารือหรือพูดคุยบนโต๊ะเจรจาเช่นกันเช่นในเมื่อรับปากว่าจะหยุดยิงทำไมจึงยังไม่หยุดนะคะอย่างเมื่อวานก็มีการ มีระเบิดที่มาตกอยู่กลางถนนนะคะจนกระทั่งก็มีการทำลายกันอะไรแบบนี้นี่ถ้าเกิดว่าไปโดนคนบริสุทธิ์อะไรขึ้นมาก็จะเป็นโศกนาฏกรรมอีกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้กัมพูชาจำเป็นนะคะที่จะต้องยอมรับในข้อตกลงที่เกิดบนบนพื้นที่เจรจา
ส่วนกรณีที่กัมพูชาเขาไม่ได้มีการจัดการกับศพทหารของตัวเองนะฮะคุณอังคณาก็บอกว่าทางกัมพูชาได้ให้สัญญาสัตยาบันนะครับอนุสัญญาการบังคับสูญหายดังนั้นกรณีที่ทหารเสียชีวิตและไม่ได้พิสูจน์ทราบว่าเป็นใครและบอกญาติไม่ได้นะครับว่าคนเหล่านี้หายไปไหนหรือเสียชีวิตที่ไหนตรงนี้เนี่ยบอกว่าถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาซึ่งกัมพูชาต้องตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับเพราะขัดต่ออนุสัญญา ในส่วนของทางการไทยคงจะเข้าไปช่วยในการเก็บศพไม่ได้ เนื่องจากไม่ใช่พื้นที่ของไทยนะครับ ดังนั้นกัมพูชาต้องมีความรับผิดชอบต่อพลเมืองของตนเอง เพราะกัมพูชาหลังศึกสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ลงนามอนุสัญญาระหว่างประเทศเยอะมาก แต่ปัญหาคือไม่มีการปฏิบัติตามนะครับ ข้อกฎหมายหรืออนุสัญญาระหว่างประเทศที่ตนเองเป็นทวิภาคี เอาลองฟังอีกช่วงนะครับ
เพราะกัมพูชาเนี่ยหลังสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะกัมพูชาเนี่ยให้สัตยาบันอนุสัญญาระหว่างประเทศเยอะมากเลยค่ะแต่ปัญหาที่ท้าทายก็คือไม่ได้มีการปฏิบัติตาม ข้อกฎหมายหรืออนุสัญญาระหว่างประเทศที่ตัวเองเป็นภาคีนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่น่ากังวลนะคะก็ส่วนตัวก็คงเรียกร้องค่ะว่ารัฐบาลกัมพูชาก็ควรที่จะให้เกียรตินะคะกับคนที่เสียชีวิตนะคะถึงแม้จะเป็นทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยการเคารพศพนะคะการคืนศพให้กับญาติเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยควรที่จะรีบเร่งดำเนินการนะคะแล้วก็พิสูจน์ ดี เอ็น เอ และคืนศพให้กับญาติโดยเร็วที่สุดด้วยค่ะ
คราวนี้พอถามต่อว่าปัญหาไทยกัมพูชาคาดว่าจะไม่จบลงโดยง่ายใช่หรือไม่ เพราะอาจจะมีประเทศมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ คุณอังคณาก็บอกว่าเท่าที่สังเกตการจีนหรืออเมริกาไม่ได้ยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เนื่องจากประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ก็มีผลประโยชน์ทั้งในกัมพูชาและไทยด้วย แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาเหมือนกันครับ